ปอที่สองที่จะช่วยเรานอกจากปอประคองชีวิตคือปออะไรคะปอเปลี่ยนชีวิตพระคำของพระเจ้าจะเปลี่ยนเราสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหกพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการแก้ไขสิ่งผิดการอบรมในความชอบธรรมพระคัมภีร์เปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ เปลี่ยนชีวิตจากอะไรที่ไม่ได้เข้าที่เข้าทางก็ดีขึ้น เราทุกคนมีจุดที่ต้องแก้ไข เราทุกคนอยู่ในระหว่างการก่อสร้างทุกคนไม่ได้หมายความว่าการก่อสร้างนั้นจะยุติแล้วก็สิ้นสุดลงในเวลาที่เรารับเชื่อมาแล้วสิบปี ยี่สิบปีสามสิบปีแต่ไม่ใช่ อาจารย์เปาโลยังบอกว่าข้าพเจ้าไม่ได้ชนะแล้วข้าพเจ้าไม่ได้ฉวยเอาไว้แล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นเพื่อมุ่งไปสู่หลักชัย หลายครั้งเราจะเตือนตัวเองด้วยพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ตัวอย่างชีวิตของอาจารย์เปาโลท่านเก่งขนาดไหนยืนพูดเทศนาประกาศคนนับพันนับหมื่นแล้วก็มีคนจำนวนมากที่รับเชื่อแต่ท่านยังบอกว่าท่านยังไม่ไปถึงหลักชัยเลยดังนั้นแล้วเราจึงอย่าเป็นคริสเตียนที่เป็นน้ำเต็มแก้วว่าเรารู้แล้วและเราพอแล้ว อย่าพอใจกับความรู้ในพระวจนะของพระเจ้าจงรู้จงอ่านพระคัมภีร์เหมือนเราเป็นคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะเอเมนนะคะแล้วเราจะยิ่งอยากรู้แต่ถ้าบอกว่าอ๋อรู้แล้วแล้วก็อ๋อรู้แล้วอ๋อรู้แล้วพอใครจะพูดอ๋อเรารู้แล้วเนี่ยค่ะคือสิ่งที่เป็นจุดอ่อนแต่พระวจนะของพระเจ้ามีอะไรคะเป็นพระวจนะที่มาจากการดลใจของพระเจ้าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เมื่อเช้าเราคุยกันเรื่องนึง ในชั้นเรียนว่าพระวจนะของพระเจ้ามีผลอะไรกับชีวิตของเรามีคนนึงก็พูดขึ้นมาในชั้นเรียนลอยๆบอกว่าอ๋อพระคัมภีร์เนี่ยเวลาเราอ่านเราต้องรู้สึกอะไรอย่างหนึ่งรู้ไหมคะอ่านพระคัมภีร์แล้วจี๊ด จี๊ดไหมคะ คราวนี้คำว่าจี๊ดมีจี๊ดอยู่สองแบบจี๊ดแบบไหนจี๊ดแบบที่หนึ่งคือจี๊ดอะไรคะจี๊ดในแบบ ตรงใจกำลังรู้สึกแบบ อะไรบางอย่างเศร้าๆแล้วก็แบบจี๊ดขึ้นมาแล้วก็โอ้โหได้รับการชโลมเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจอะไรใช่ไหมคะแต่อีกจี๊ดหนึ่งคือจี๊ดอะไรคะจี๊ดแบบเจ็บๆโอ้โหเปิดมาแล้วก็โดนละโดนละส่วนใหญ่ที่โดนที่เราอ่านแล้วเจ็บเพราะว่าเราอ่ะกำลัง ไม่ได้ทำตามข้อนั้นอยู่ เหมือนเวลาเราใส่ยาใส่ยาบนผิวปกติไม่เคยมีคนแสบ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราใส่ยาลงไปบนที่มีแผลเป็นไงคะกระโดดลอยเลยค่ะเพราะอะไรเขามีแผล ถ้าพี่น้องอ่านพระคัมภีร์แล้วจี๊ดและเจ็บอย่าปิดค่ะ อย่าปิดอ่านเพราะว่านั่นแหละคือเรากำลังรับการรักษาจากพระเจ้าแต่ขอให้อ่าน บางครั้งหลายๆครั้งคำอธิษฐานเนี่ย เป็นสิ่งที่เรารู้ว่าถ้าเรามีพระวจนะของพระเจ้าในการที่เราจะอธิษฐานเราจะรู้ว่าพระวจนะของพระเจ้าสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สองถึงข้อที่สามเช่นเดียวกับทารกแรกเกิดจงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปนเพื่อโดยน้ำนมนั้นพวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอดในเมื่อพวกท่านได้ชิมแล้วว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงดีเลิศ อ่านข้อนี้ ถ้าเราเห็นภาพชัดๆที่สุดตอนนี้ใครเป็นเด็กทารกที่สุดในโบสถ์เราคะ น้องอะไรคะขนมปังจริงๆข้อนี้น้องคุณแม่ฝนจะ กระจ่างชัดมากเพราะเป็นเวลาที่น้องยังทานแต่นมอย่างเดียว ไม่ได้ทานอาหารอื่นเลยจะเอาอะไรแอบเข้าไปแล้ววันมีวันหนึ่งที่ฉันบอกเดี๋ยวน้องขนมปังอยู่ที่บ้านพี่กรณ์บอกว่าก็ถ้าน้องร้องอ่ะเอากล้วยให้ดูดเขาแซวนะเขาพูดตลกบอกว่าไม่ได้เด็กเขายังไม่ได้เขาบอกก็ก็ถ้าร้องก็แบบเอากล้วยให้ดูดจะเพลินๆอะไรเงี้ยแบบก็บอกไม่ได้เด็กเล็กเขาต้องได้แต่อาหารและเป็นน้ำนมอย่างเดียวเมื่อไหร่ก็ตามที่มีของแข็งตกเข้าไประบบย่อยอาหารเขาทำงานไม่ได้นั่นหมายถึงเป็นภาพเปรียบเทียบฝ่ายวิญญาณว่าถ้าเราเองเริ่มต้นรับเชื่อพระเจ้าใหม่ๆเราจะกินอาหารอ่อนก็คือเป็นน้ำนมอยู่ ยังสามารถยังไม่สามารถย่อยได้แต่พระคัมภีร์ข้อนี้กำลังพูดถึงว่าถ้าเราเองปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณเนี่ยก็เพื่อที่จะเติบโตหลังจากที่เติบโตแล้วเนี่ยเราก็จะโตขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไปต่อด้วยข้อที่ หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม เป็นอีกระดับหนึ่งของความเชื่อแล้วค่ะพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่อาจจะพูดกับท่านเหมือนพูดกับพวกที่อยู่ฝ่ายจิตวิญญาณแต่ต้องพูดเหมือนกับพวกที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังเหมือนกับพวกที่เป็นทารกในพระคริสต์ข้าพเจ้าเลี้ยงพวกท่านด้วยน้ำนมไม่ใช่ด้วยอาหารแข็งเพราะว่าเมื่อก่อนท่านไม่สามารถรับและเดี๋ยวนี้ท่านก็ยังคงไม่สามารถรับได้เพราะว่าท่านทั้งหลายยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนังเพราะเมื่อยังอิจฉากันขัดเคืองใจพวกท่านก็อยู่ฝ่ายเนื้อหนังและประพฤติอย่างคนทั่วไปไม่ใช่หรือเป็นคนอีกสองกลุ่มแล้วค่ะคริสเตียนฝ่ายวิญญาณกับคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนัง คริสเตียนฝ่ายเนื้อหนังจะมีอาการตามที่พระคัมภีร์ข้อนี้ได้บันทึกไว้ก็คือบอกว่าไงคะ เพราะท่านทั้งหลายยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนังเพราะเมื่อยังอิจฉาขัดเคืองใจเราก็กำลังอยู่ฝ่ายเนื้อหนังคริสเตียนก็ถูกแบ่งออกเป็นสองแบบเช่นเดียวกันไม่ใช่ใครก็ได้ที่เป็นคริสเตียนและจะเหมือนกัน ไม่เหมือนนะคะคริสเตียนก็ยังจะถูกแบ่งออกเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณกับคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนังเราจะสังเกตว่าคริสเตียนฝ่ายวิญญาณจะมีความมีลักษณะบางอย่างที่ตรงกับพระลักษณะของพระเจ้ามีการสำแดงลักษณะบางอย่างที่ตรงกับพระลักษณะของพระเจ้าแล้วก็ตรงอยู่ใน เป็นผลของพระวิญญาณที่อยู่ในกาลาเทียพี่น้องกลับไปหาดูนะคะว่ากาลาเทียพูดถึงอะไรบ้างเรื่องของผลของพระวิญญาณถ้าเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณจะต้องมีผลของพระวิญญาณ แต่ขณะเดียวกันถ้าเราเองมีผลของเนื้อหนังนั่นหมายความว่าเราเองเป็นคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนังและเมื่อไหร่ก็ตามที่คริสเตียนฝ่ายวิญญาณกับฝ่ายเนื้อหนังมาเจอกันเมื่อไหร่คุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่แปลกว่าทำไมคริสเตียนก็ยังพูดกันไม่รู้เรื่อง เพราะว่าก็ไม่ใช่คริสเตียนทุกคนจะเหมือนกัน ไม่ใช่ทุกคนจะเหมือนกันเราเชื่อเหมือนกันเรารอดเหมือนกันแต่ยังแยกออกเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณกับฝ่ายเนื้อหนังเรา เป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณหรือฝ่ายเนื้อหนังคะ บางทีก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะถ้าคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนังกับฝ่ายเนื้อหนังไปคุยกันแตกเลยค่ะโบสถ์แตก คุณนาหัวเราะค่ะจริงไหมคะ ถ้าเนื้อหนังกับเนื้อหนังมาปะทะกันเป็นไงคะไม่มีใครอะไรกันก็แตกระเบิดออกมาถ้าเนื้อหนังกับฝ่ายวิญญาณมาเจอกันก็ยังจะหน่อยอย่างน้อยก็ยังมีอะไรที่แบบคานกันอยู่บ้างแต่ก็แบบไม่ลงกันอยู่ดีเพราะว่าคุยกันคนละด้านคุยละมุม และคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนังจะพยายามให้เขาเข้าใจบริบทของพระคัมภีร์หรือน้ำพระทัยของพระเจ้าเขาไม่เข้าใจเหมือนเราใส่แว่นกันแดดหลายครั้งพี่กรณ์ชอบใส่แว่นกันแดดในการขับรถเขาบอกว่าเขาค่อนข้างจะสู้แสงไม่ได้ แล้วบางทีเขาขับ เขาก็จะไม่จอดไฟจะแดงดิฉันก็จะแซวนี่แหละผลของการใส่แว่นกันแดดอะไรเงี้ยคือพอเวลาเราใส่แว่นกันแดดการเห็นสีชัดไหมคะไม่ชัด เราจะมองทุกอย่างแตกต่างไปจากที่คนที่ไม่ได้ใส่แว่นหรือใส่แว่นปกติใสๆเสมอ มันคนที่เป็นคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนังจะเป็นเหมือนคนที่ใส่แว่นกันแดดตลอดเวลาใครบอกว่าสีแดงเขาก็จะบอกว่าสีดำ ใช่ไหมคะคนนี้บอกว่าสีชมพูไม่ใช่นี่มันสีดำชัดๆท้ายที่สุดคริสเตียนฝ่ายวิญญาณกับคริสเตียนหนังคะทะเลาะกัน เขามองเป็นอะไรคะ เขามองเป็น สิ่งที่มองผ่านเลนส์หรือผ่านแว่นของเขา